เป็นยังไง สิ่งที่ฉันกำลังทำก็จะมาเล่น DanganRonpa ทีวีเฮเว่น มั้ง นะครับผมจะอัดวันละสิบ นาที สิบห้านาทีต่อหนึ่งคลิปนะครับ แล้วฝนโมจะตกด้วยแหละผมดูจากสภาพ เอ้า นะเพราะฉะนั้นเสียงมันจะแบบ ดูอีลุตรงนั้นหน่อยนะครับพอดีเดี๋ยวฝนมันจะตก ก็เลยรีบอัด รีบอัดรีบถ่าย ไม่ได้ต้องมีสิ่งอะไรที่กูต้องทำ รุ่นแรกผมอาจจะแบบ ดูโง่ๆนะครับแต่เดี๋ยวหลังๆผมก็เล่นเกมเองแหละ ของแบบนี้มันต้องใช้เวลาครับ ของแบบเนี้ย ก็ต้องเก็บแบบ สุดยอดอืม เออเฮ้ย อย่างนี้ผมเปิดแบบแล้วผมเดินไปด้วยเลยดีกว่ามา จะได้ง่ายๆตกกาเลตเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวทางนี้ก่อนเออ ห้องโมโรคุมะเรายังไปไม่ได้นะ ห้องเทปห้องเทปไปไม่ได้เนาะไม่รู้เขาเรียกห้องอะไรอ่ะ พอดีกูก็ไม่ได้เก่งญี่ปุ่นด้วยสัส นี่ไงทาง exit โอ้เพียบเลยเฮ้ ผมจะไม่จับเป็นคำผมจะจับเป็นภาพเอา เพราะฉะนั้นมันก็จะเสียเวลาในการทำคลิป นะครับ <laughs> จิวนี้ชุนโกะอิชินี่ใครจะไม่ได้แล้วมอนโด ไม่รู้จัก ไม่ <laughs> รู้จัก <laughs> ไอ้นี้ตายตั้งแต่ตอนแรกเลยนี่หว่า <laughs> เดี๋ยวเดี๋ยวหลายคนหาผมว่า spoil ความจริงกูความจริงกู spoil นั่นแหละ <laughs> เดี๋ยวดูก่อนนะ ดูก่อนนะ เอ๊ะนี่ไง นี่ครับอ่านี่ออกครับผม <laughs> ไม่รู้ครับไม่มีเสียงพากย์ด้วยครับ เดี๋ยว ยึบ เด็กอ้วนเด็กเนิร์ดเด็กเนิร์ด ถ้าเกิดประมาณเนี้ยเขาเรียกว่าเด็กเนิร์ดแล้วไอ้เหี้ย อ่าหล่อเท่ หล่อเท่ เอออันนี้ part แรกจะเป็น part จุดเริ่มต้นแล้วกันเพราะว่า ผมดูแล้วได้พวกเราได้เล่นกันอีกนานแน่ๆ เกมอย่างนี้เนี่ย เกมอย่างนี้ไม่มีเกมอะไรสั้นหรอก ต้องจัดการคนสุดท้ายให้ได้ก่อน ก็อ่ะไอ้สัตว์ กด แอล อาร์ ได้ก็ไม่บอก อีนี่ ทีวี <laughs> ไปทุกที่ต้องมีทีวี ผมกดอย่างเงี้ยน่าสบายกว่าอีกเยอะเลย อ๋อเบื่อจะสุดเลยละกัน ผมต้องทำอะไรอ่ะ อ๋อทำความรู้จักเออลืมไป <laughs> นี่ตั้งแต่ตอนแรกเลยโดนมอนโดฆ่า <laughs> กูกูจำได้เลย คือไม่เคยดูนะแต่เราก็แบบได้ยินผ่านๆอ่ะเออได้ยินผ่านหู เออ ฝนตกแล้ว นะครับแล้วจังหวะนี้เสียงฝนอาจจะแบบน่ารำคาญหน่อย แต่ต้องทนอ่ะเออ คนเหมือนลุงข้างบ้านอ่ะอยู่มาตั้งหกปียังไม่ออกอยู่ตั้งเจ็ดแปดปียังไม่ออกเลย แล้วก็นี่ ไอ้ที่นี่ไม่ได้ค่ะ ใช่ป่าวะ ไอ้ที่นี่ฆ่าป่าวะกูลืมแล้วไอ้สัส ไปมีสองคนมันมีมอนโดกับอีกหนึ่งอ่ะไอ้เชี่ยเนี่ยฆ่าเออไอ้เชี่ยนี่ฆ่ากูจำได้ ไอ้เชี่ยนี่ฆ่าเว้ย กูจำผิดมอนโดแล้วมอนโดมันไปฆ่าใครวะ กูลืมแล้ว นี่โอเคเซตหนึ่งผ่านไปเซตสองต่อ อันนี้มอนโด ยากุซ่ายากุซ่ายากุซ่าญี่ปุ่น หาไม่เคยคิดจะเล่นเกมซีรีส์เฮียนี่เลย นี่จุนโกะตัวปลอม อันนี้จุนโกะตัวปลอม โอ้ยเฮียหนักอะ เชด โอเชด เสียงฝนอาจจะดังนิดนึงนะครับผมก็ต้อง ขออภัยด้วยนะครับ ขออภัยด้วยนะครับขออภัยล่วงหน้านะครับพอดีฝนแม่งตกหนักไปหน่อยโอเคนะครับ อันนี้ไม่รู้ <laughs> ไม่รู้ ไม่รู้ ไม่รู้จริงๆครับตัวนี้มันคือตัวอะไรวะกูลืมไป โอเค ฝนตกหนักมากเลยวันนี้ จำไม่ได้ เออ ครั้งแรกก็เป็นการทำความรู้จักแล้วก็พักคร่าวๆก่อนก่อนเพราะว่ากูรู้แล้วว่าถ้าจะใช้เล่นคลิปที่แบบกูเล่นเป็นอ่ะ ก็นานอยู่ <laughs> จะไม่หมดอีกเหรอ อูกาซะ <laughs> อูกาซะ อูกาซะมันแปลว่าอะไรวะกูลืมไป เมียที่เราค้นหาไปเมื่อเช้านี้ แต่งชุดสกูผู้หญิงเนี่ยนะเฮีย ตัดกระโปรงกระโปรงสั้น นี่แหละ โคนัน <laughs> กูลืมชื่อ เราใส่ซับไหม
ほい。
ขี้เกียจ กูก็ไม่ขยันขนาดนั้นนะ
や
ต้องมีแบบขี้เกียจมั่งไอ้เหี้ย กูไม่มีมันกูก็ไม่ได้ขยันอะไรขนาดนั้นนะไอ้สัส
もしかしリアルな話。
ที่กูต้องใส่ซับให้ไอ้เหี้ย แล้วเกมมันก็ยาวไอ้เหี้ย
だべ。
初に
ตัวชื่ออะไรวะ ฉันลืมหมดแล้วอะ <laughs> ไม่ได้เล่นนาน เคหมดแล้ว
あの。
น็อต
ありえなく、え。
โรงเรียนแห่งความชิ่งหวานครับ DanganRonpa แต่เวลาเข้าเรียน เห็นไหม แต่กติกาผมอาจจะใส่ซับให้ก็ได้
あ、あ、マイクテスト、マイクテスト、校内放送、校内放送。大丈夫、聞こえてるよね。
โมโนคุมะ <laughs> ไอ้สัตว์กูรู้
えー、エヌエイチケーってこと。
มันคือโมโนคุมะ
もしかすると。だべ。
ทุกคนไปหมดแล้วเหลือแค่ ผู้หญิง <laughs> สาวดุน ฮะ เซฟไหม ก็ได้มา เซฟแล้วก็เซฟมา โอเค กด F เป็น exit โอเค ออก แล้วเราก็จะไปห้องอื่นกัน ชึบ โต อ้าว อะไรกัน เอ๊ะ นี่ไง ห้องวะ นี่ อ๋อ ห้องนี้ ที่เหลือครับพวกเรา มันจะสำรวจให้ครบ เพื่อจะมีอะไรเป็นหลักฐานฮะ ออกไปของรวมหมดเลย โอเค ไม่มีอะไรเป็นน่าสงสัย คุยกับจุนโกะก่อน ชืบเดี๋ยวนะ โอ้โหเฮียเพียบเลย
おい、鎮圧。
อืม ไม่ นี่ โมโนคุมะ ก็ต้องฆ่าคนใช่ไหม
よろしく。
ฆ่าคน แล้วก็ห้ามให้ใครเห็น ถ้าเกิดทายถูกก็ใจนั่น ถ้าเกิดทายถูกถ้าเกิดนักสืบทายถูกอีกคนฆ่าตาย นักสืบทายผิดนักสืบตายหมด เพราะกูไปเคยไปดูคนของอื่นมาอยู่ สามนาทีอะผมขอใช้ตัวช่วยในการเร่งนะ เดี๋ยวแล้วมันจะได้ไปไวๆหน่อย หนักอีกแยะ ฝนตกมาอีกแยะ ผมต้องไปให้ทันก่อนสิบห้านาทีครับเพราะไม่งั้น มันก็เลยนั่นทันที